สวัสดีนะครับ สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆทุกท่านนะครับ วันนี้ผมเช่นเคยผมคังปากนํ้านะครับ ก็วันนี้นะครับผมได้มีโอกาสไปเช่าพระกับเฮียท่านหนึ่งนะครับ เป็นเฮียที่ผมเคยเช่ามาแล้วนะครับ ก็คือเคยเช่า3รอบเนื้อทองคำมาแล้วนะครับ ชุดนั้นเช่าไป 200,000 กว่าบาทนะครับ แต่ว่าวันนี้เนี่ยเฮียโทรมาเรียกใช้ส่งรูปมาทางไลน์นะครับไลน์ที่ขึ้นอยู่เนี่ยนะครับ ก็ส่งมาตามเหมือนเดิมนั่นแหละพอส่งมารูปมาปุ๊บผมก็ถามว่าเท่าไหร่ครับ แล้วก็ลองคุยลองเปิดให้ฟังเฮียเปิดราคามาหน่อย แล้วก็คุยโทรคุยกันแล้วก็นัดกันเหมือนเดิมนะครับ ก็ง่ายๆไม่ซับซ้อนนะครับ นี่วันนี้นะครับผมได้มีโอกาสเช่าเฮียนี่เลยนะครับ ชุดนี้นะครับ เป็นไง นะครับ ผมเรียกว่าชุดนี้เนี่ยโดนไปเกือบ2ล้านนะครับ ถ้าเรียกเป็นภาษาคนจ่ายไปเงินสดนี่เกือบ2กิโลนะครับ เกือบ2กิโลนะครับ เดี๋ยวผมจะมาชี้ดูกันว่ามีอะไรกันบ้างนะครับ มีทั้งหมดกี่องค์ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 นี่ครับ 12 องค์เกือบ2ล้านนะครับ เพื่อนๆก็คงคิดว่านี่ต้องเป็นพระหลักยอดนิยมใช่ไหมใช่เลยครับ เดี๋ยวผมมายกให้ดูนะครับว่า พระหลักยอดนิยมที่ผมเช่ามาวันนี้ทั้งหมด 12 องค์เกือบ2ล้านบาทเนี่ยมีอะไรกันบ้างนะครับ เดี๋ยวไปดูกันเลยนะ นี่เลยครับ ก็เรามาดูกันนะครับ ทั้งหมด 12 องค์ที่เกือบ2ล้านเนี่ยมีอะไรกันบ้างนะครับ ในชุดนี้นะครับอ่ะกล้องซูมเข้ามาเลยจ้า นี่เลยจ้า องค์แรกก่อนเลยนะ นี่โอ้โห เต่าหลวงปู่หลิว นะครับ รุ่นปลดหนี้เนื้อเงินตลับทอง1ใบอย่างหนาเลย นี่เนื้อเงินนะเนี่ย นี่เนื้อเงินนะเนี่ย นะครับ แล้วก็เต่าองค์ที่2เนี่ยเฮียท่านี้ชอบเต่านะเขาเรียกว่าเต่ามหาราบเต่าร่ำรวยร่ำรวยมีไว้ค้าขายนะครับ นี่เต่าหลวงปู่หลิวรุ่นแรกนะครับ เนื้อทองแดง นี่ครับ มีเต่าเนี่ยผม หลายคนบอกค้าขายดีค้าขายเราร่ำรวยร่ำรวยนะครับ และต่อไป นี่ครับ หลวงพ่อเดิม ปี 2482 เหรียญหลวงพ่อเดิมปี 2482 นี่ครับ เดี๋ยวไฟจ่อเข้ามัน นะครับ หลวงพ่อเดิมปี 2482 อันนี้เหรียญรูปไข่ อันนี้สภาพใช้มาหน่อยองค์นี้แต่ไม่ได้สวยเลิศเรอ perfect อะไรนะครับ แล้วก็องค์ต่อไปนี่เลย นะครับ เหรียญหลวงพ่อลุ่ง ท่ากระบือนะครับนี่หน้าแก่หลังยันหยิกเนื้อทองแดงสวยๆนี่เป็นล้านนะ ยินดีรับเช่าถ้าสวยๆเป็นล้านนี้หลักแสนหลายหลายแสนเฉยๆนะครับอันนี้หลวงพ่อเดิมนี่สวยๆก็เป็นล้านนะครับสวยๆก็เป็นล้านนะและเนื้อเงินอันนี้ก็เป็นแสนนะจ๊ะนี่เต่าลงไปหลิวเนื้อเงินปลดหนี้ก็เป็นแสนนี่รุ่นแรกก็เป็นแสนนะอันนี้บอกราคากันนี่พูดกันตรงๆสวยๆเป็นแสนนะครับและนี้เจ้าคุณนอนหลังเต่านะครับและบล็อกที่นิยมบล็อกที่เขาเล่นกันแพงๆนะครับยันด้านหลังเนี่ยนะต้องขยื่นนะครับยันด้านหลังต้องมีแบบ ขยับขยับขยื่นเห็นไหม นะครับจะมีรอยปั๊มรอยขยื่นยันด้านหลังนะครับนี่เขาเรียกว่าบล็อกนิยมนะครับหลังเต่าเหรียญหลังเต่าเจ้าคุณนอนเนี่ยด้านหน้าก็จะนูนๆอย่างเงี้ยเหมือนหลังเต่านะครับนี่ อันนี้ก็สวยๆเป็นแสนนะครับสวยๆหลักหมื่นไปๆถึงแสนกว่าบาทนะครับและนี้ เหรียญหลวงพ่อทองสุขวัดตโนดหลวง รุ่น2นะครับเนื้อทองแดงนะครับนี่ รุ่น2เนื้อทองแดงเขาก่อนรีวิวเนื้อเงินไปหายากแต่เนื้อทองแดงผมก็มีนะ จ๊ะรับเช่าเหมือนกันนะครับสวยๆหลักแสนหมดนะครับพวกนี้นะครับ อ่ะองค์ต่อไปนี่เลยครับ เหรียญหลวงพ่อโต๊ะ รุ่นแรกโอ้โห หลวงพ่อโต๊ะรุ่นแรกนี่ก็เป็นเหรียญอีกเหรียญหนึ่งที่ยอดนิยมนะครับของหลวงพ่อโต๊ะนะครับเนื้อทองแดงรมดำอันนี้ตลับทอง1ใบอันนี้ก็เช่ามาเป็นแสนนะเช่ามาก็เป็นแสนนะครับแบบนี้สภาพจะไม่สวยแชมเปี้ยนโลกอะไรมากมายนะครับนี่เหรียญหลวงพ่อแดงรุ่นแรกนะครับอย่างนี้หลายแสนนะครับนี่ตลับทอง1ใบนะครับสวยๆก็แชมป์ก็หลายหลายแสนอันนี้ก็เปิดบ้างผิวก็ตามสภาพไปนะอันนี้ก็หลายแสนนะเช่ามาเนี่ยเห็นไหมครับและองค์ต่อไป เป็นเหรียญเจริญพรล่างนี่เลยเป็นไงมีแต่พระยอดนิยมยอดนิยมทั้งนั้นนี่ครับ เหรียญเจริญพรล่างหลวงปู่ทิมโอ้โหนี่กล้องกระตุกนิดนึงนะครับเจริญพรล่างคำว่าเจริญพรอยู่ด้านล่างนะครับสวยๆแชมป์แสนปลายๆถึง200,000นะครับนี่ อันนี้ก็สวยใช้ได้เลยผิวเดิมๆเลยตลับทอง1ใบนี่เช่ามาก็ เกือบ2เป็น200,000 200,000เหมือนกันนะครับเกือบ200,000เหมือนกันนะครับอันนี้เป็นเหรียญหัวโต นะครับหลวงพ่อทวดวัดช้างให้รุ่นแรก เป็นไงทีเด็ดมีรุ่นแรกหลายองค์นะครับในชุดนี้นะครับนี่อันนี้สภาพใช้มาหน่อยก็เป็นแสนนี้หลักแสนนะแสนกว่า200,000อะไรอย่างเงี้ยนะครับสภาพนี้สวยๆก็หลายแสนนะถ้าเป็นทองกระไหลทองก็เป็นล้านนะสวยๆยินดีรับเช่านะครับ ถ้าหัวโตสวยๆแชมป์เนี่ยทองแดงปกติ ก็ยินดีรับเช่านะทุกสภาพเลยทุกสภาพมาได้เลยนะครับแล้วก็นี่โอ้โหนี่ครับคังปากน้ำพลาดไม่ได้กับชุดนี้นะครับอันนี้ตามตื้อเฮียท่านนี้เนี่ยมานะครับเฉพาะองค์เนี้ยตามตื้อมา เห็นเฮียห้อยมาหลายครั้งแล้วนะครับก็ชอบนะจำได้ว่าถ้าเจอองค์นี้ก็แสดงว่าเป็นของเฮียนะครับจำได้เลยนะครับก็อันนี้ก็ได้เช่ามานี่เหรียญพระทหารถวายพระทหารหลวงพ่อสดนะครับอันนี้ก็เป็นบล็อกนิยมนะครับบล็อกนิยมข้างในวงกลมเนี่ยถ้าเอียงดูดีๆเนี่ยจะมีจุดอยู่ตรงกลางเนี่ยจะเป็นมิติจุดอยู่ตรงกลางเห็นไหมครับจะมีจุดนูนอยู่เห็นไหมเล็กๆเห็นไหมครับอย่างนี้อันนี้เป็นทองแดงกระไหลทองนี่ก็แสนกว่าเกือบ200,000นะประเมินมาเนี่ยนะครับก็แพงเหมือนกันนะครับอันนี้ก็เป็นเหรียญหลวงพ่อพิงค์รุ่นแรกนะครับนี่เหรียญหลวงพ่อพิงค์นี่โอ้โห เป็นไง รุ่นแรกนะครับนี่อันนี้ก็สวยๆก็หลายหลายแสนนะยินดีรับเช่าถ้าสวยๆหลายหลายแสนมาอันนี้ก็สวยดีนะครับก็ประมาณนี้กับชุดเงินโอ้โหเขาเรียกว่าชุดเงินล้านก็ใช่แต่เกือบ2ล้านจ่ายไปกับชุดนี้นะครับก็ท่านใดที่ชื่นชอบนะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันด้วยนะครับแล้วก็พระที่ผมบอกราคาไปเนี่ยคือราคาที่ผมประเมินมานะครับในวันนี้นะครับก็ท่านใดที่มีพระแบบนี้หรือว่าจะนอกเหนือจากนี้ผมก็ยินดีรับเช่านะครับส่งรูปมาทาง @k แล้วก็เลข77ตัวนะครับหรือมาที่ร้านที่พันทิพย์งามวงวานชั้น3ได้เลยนะครับ ผมก็ท่านใดที่เข้ามารบกวนโทรนัดผมล่วงหน้านะครับเบอร์ผมจะปักหมุดอยู่ในคอมเมนต์นะครับแล้วก็ท่านใดที่แบบว่าชื่นชอบพระเครื่องนะครับก็อย่าลืมกด Subscribe ช่องคังปากน้ำนี้ไว้ด้วยนะครับผมก็พยายามอัปเดตคลิปพยายามตามหาพระแท้ไปไล่ล่าเขาเรียกว่าขุดหาสมบัติ <laughs> ไม่ใช่นะครับก็จะมีเพื่อนๆพี่ๆทุกท่านเนี่ยพยายามส่งไลน์นะครับเป็นจำนวนมากนะครับในแต่ละวันเป็นร้อยร้อยคนนะครับร้อยร้อยเป็นร้อยร้อยท่านนะครับแต่ละวันก็จะส่งรูปมาหาผมมีแท้บ้างมีเก๊บ้างนะครับไม่เป็นไรนะครับแต่ถ้าพระแท้ได้รับเงินสดจากผมแน่นอนนะครับถ้าคุยราคากันรู้เรื่องนะครับก็ผมพยายามเต็มที่นะครับเวลาไปเช่าพระทุกท่านเลยไม่ว่าจะเป็นหลักร้อยหรือหลักล้านแบบนี้นะครับผมก็พยายามทำงานเต็มที่ไม่กดราคาพยายามให้สมเหตุสมผลผมบอกตรงว่า เช่ามาเนี่ยผมก็พยายามที่จะให้ราคาเต็มที่ไปบวกกำไรบางทีเช่ามาเป็นแสนบวกกำไรพันสองพันก็มีบางทีเช่ามาเป็นแสนเท่าทุนก็มีขาดทุนก็มีนะครับไม่ใช่ว่าผมเช่ามาเป็นแสนจะขายได้เป็นล้านเสมอไปนะครับแล้วแต่จังหวะและโชคชะตานั่นเองนะครับก็วันนี้ผมคังปากน้ำขอลาไปก่อนเพียงนี้ครับถ้าชอบแบบนี้ก็อย่าลืมคอมเมนต์บอกกันหน่อยนะจ๊ะวันนี้ผมคังปากน้ำขอลาไปก่อนนี้ครับสวัสดีครับ